ดิ โอ้ยดูแพนด้าดิแพนด้า เพื่อนเพื่อนเขาถามว่างวดนี้แพนด้าจะบอกหวยไหมลูก บอกไหม บอก บอกตอนไหนล่ะเขารอกันอยู่นะ ด้า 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 บอกตอนไหน เขารอกันอยู่เนี่ย บอกไหม บอกปะ ฮะ บอกไหมลูก บอกอ๋อทุกคนรอก่อนนะแพนด้าจะบอกอยู่แต่แพนด้ายังอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนางเจ็บตาด้วยเห็นไหมน่ะโอ้ย <laughs> นะแพนด้าเจ็บตาเหรอลูก เหรอ เจ็บตาไหมลูก น้องก็ซนซนแพนด้าเจ็บตาเหรอลูก เจ็บไหม เออเจ็บตา เจ็บมากเลยเหรอ มากไหม เออ